เดตข้อมูลตอนท้ายตลาดกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
ครับสวัสดีครับ
พี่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 สแกนนู้นให้หน่อยดิพี่ เร็วเร็วเร็วตลาดปิดแล้ว
สแกนหุ้นมัน วันนี้มันก็มีตัวเดียวแหละที่พูดตอนกลางวันใช่ไหม
ตัวไหน อ๋อ ตัวนั้นเหรอ
ช่องยี่สิบสามช่องยี่สิบสามใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะ ตัวช่องยี่สิบสาม
ดูดูที่เป็นยังไง เวิร์กพอยต์เป็นยังไง
work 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 ดู work หน่อย work ไหม โอเค work work work
work ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ ดู
อืม
ของพี่ดู time frame ไหนอะสแกนพี่อะ
ดู day แหละ
อ๋อดู day เลยเหรอคะ
อืมดูแทง day
อ๋อโอเค
โดย
โอเค
ถ้าเงื่อนไขก็
ย่อย่อลงมาไม่ไม่เกินครึ่ง มี volume ใหญ่ยักษ์มือมา
อ่าเดี๋ยว อ่า volume เข้ามาวันแรกแหละอันนี้วัน ก็คือว่าพรุ่งนี้เขาต้องเล่นต่อนะ
แล้วเก็บก่อนไหม at close ไหมล่ะ
ก็
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง
ก็ คือหลักการเนี่ยเราไม่รู้หรอกแต่วิธีเล่นก็คือว่าเราต้องซื้อวันนี้นะ
ค่ะ วันนี้เหรอ
แล้วก็เสี่ยงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
โอเค
ใช่ไหม ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นต่อก็เสี่ยงมะรืนนี้อีกวันนะถ้ามะรืนนี้ขึ้นต่อก็เสี่ยงไปอีกวันหนึ่งเรื่อยๆเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
ถ้าวันไหนมีแท่งแดงเราก็เลิก
ค่ะ
สมมติว่าวันนี้เล่นมาวันเดียวแล้วพรุ่งนี้ไม่ขึ้นต่อเราก็เลิกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ
ใช่ก็คือเล่นแล้วก็ก็ทรงก็สวยนะ ไม่ได้มาจากข้างล่างหรอกแต่ก็ปรับฐานมานาน
อืม
consolidate มานานพอสมควรตั้งแต่
โหอยู่อยู่ตีนดอย อ่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
สิบเอ็ดมกรานะฮะ ได้เวลาอันสมควรแก่เหตุแล้ว <laughs> ที่จะขึ้นต่อใช่ไหมอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
อันนี้เราก็ดูเทคนิคดูอะไรเสร็จก็บอกอ่ามันก็น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องต้องตามไปทีละวันละวันละวัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่พรุ่งนี้ไม่ขึ้นก็ต้องรอครบทั้งวันนะฮะ stop loss ก็
ค่ะ
low เลย low ของแท่งเลยนะ วันนี้สิบหกบาทยี่สิบใช่ไหมก็ stop loss ก็อยู่ตรงนั้นเลยแหละ
ค่ะ อื
สิบหกบาทสิบตังค์อะไรเงี้ย
ม อ๋อ
นะ
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเล่นจริงเข้าเนี่ย volume เข้ามาแล้วเนี่ย แล้ว ตอนนี้มันมันเบรกมันรอเบรกสิบแปดบาทสิบตังค์ใช่ไหม
ใช่ไฮเดิม
ถ้ามันเบรกเบรกสิบแปดบาทสิบตังค์เนี่ยนะฮะ ประตูสิบแปดบาทสิบตังค์เนี่ยก็ยังไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่หัวนะ
ค่ะพี่
เพราะว่า volume มันเยอะเพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกไปได้เนี่ยมันก็จะสามารถต่อเนื่องไปได้อีกระลอกหนึ่งพอสมควรทีเดียวแหละนะ
อืม
ก็ต้องไปหาแนวต้านต่อไปข้างบน
ค่ะ
อันนี้ก็คือการดูเทคนิคนะแต่วิธีเล่นก็ต้องตามไปทีละวันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่เล่นอ่ะเขาไม่เล่นแล้วเราทำไงใช่ไหมเราไม่ได้ไปกดเล่นเนี่ย แต่เรามีกลยุทธ์วิธีการเล่นหุ้นพวกเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ว่าเราเล่นแบบเนี้ยเราก็เซตเงินมาเอาสมมติว่าห้าก้อนก้อนละแสนเราก็ซื้อไปแสนหนึ่งฮะ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะถูกนะนะครับเพราะว่ามันเป็นตอนนี้มันเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
การเล่นหุ้นขนาดเล็กอยู่นะฮะแล้วเราขนาดกลางเนี่ยพยุงตลาดนะฮะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยไม่ต้องไปหวังอะไรกับมันเลยนะแต่มันก็มันก็มีวันนี้มีพูดถึงตัวที่พยุงเซ็ตก็จะมี
อืม
โอ อาร์ ใช่ไหม
ค่ะ
โอ อาร์ กับหุ้นใหญ่นะฮะแล้วก็มีอีกใหญ่ตัวหนึ่งก็วันนี้ก็ช่วยเซ็ตได้เยอะนะ
ค่ะ
เดลต้าเนี่ย
อ่า
แต่แต่หุ้นก็ไม่ได้ขึ้นเพราะหุ้นสามไม่เซ็ตไม่ได้ขึ้นเพราะหุ้นสามตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ขึ้นเพราะหุ้นหลายๆตัวเพราะว่ากลุ่มน้ำมันมันลงใช่ไหมฮะมี
เสร็จ
ซีพี
อืม
โอ ลงอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่โอ้เดลต้าขึ้นทำให้เซ็ตขึ้นไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะปูนใหญ่ในบวกเก้าบาทนี่ก็ช่วยเซ็ตได้เยอะนะครับ โอ อาร์ สามสิบสาม ก็ ข่าวไม่ยอมจบนะ โอ อาร์ นี่นะ นอกจากเสี่ยหงซื้อแล้วยังไม่พอนะยังมี กิ๊กมาซื้ออีกนะฮะ
ของสิงคโปร์ใช่ไหมกองทุน รัฐบาลชาติสิงคโปร์
ใช่ใช่ เออ เออ
<laughs> รัฐบาลชาติสิงคโปร์
อันนี้ไม่ถือว่าข่าวข่าวข่าวสารนะข่าวสารที่เขาเขามีกันมานะเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นแบบเนี้ยซื้อตามใครเป็นตัวแทนอะไรเงี้ยนะ
ไม่ใช่ชาติไทยนะ ค่ะ
เออประมาณเนี้ยเขาถือว่าใหญ่มากนะถ้าจิกมาก็ถือว่าใหญ่มากนะ
ค่ะ ค่ะ
คือจิกก็ต้องมีหุ้นตัวนี้ในพอร์ตนะใช่ไหม ไม่มีก็ไม่น่าจะใช่จิกนะใช่ไหม
อืม ค่ะ
ตอนจิกที่ที่ตอนเอาหุ้นไปก็มี เอ ดับเบิลยู ซี ใช่ไหม
ค่ะ ขายค่ะ
ที่เอาไปแล้วตอนนั้นก็ประกาศซื้อซื้อ ซี พี เอฟ นะแล้วก็ ซี พี เอฟ
ค่ะ
ก็ไม่ขึ้นนะ
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็ประกาศขายหุ้นที่เคยซื้อมาในอดีตแล้ว
Land and House อ่า Land and House เขาซื้อมายี่สิบปีแล้ว
เออแล้วก็ขายขาย แลนด์เฮาส์นี่เขาก็ขายไปได้กำไรเยอะนะ
อืม ค่ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้เขามาซื้อ โอ อาร์ นะ
อืม
ไม่ไม่ได้ซื้อวันนี้แต่ไม่ถึงว่าเขาอาจจะซื้อมาตั้งนานแล้วล่ะก่อนหน้านั้นแล้วล่ะนะ
อืมแต่วอลลุ่ม โอ อาร์ ก็เสมอเสมอนะพี่ มันก็ไม่ได้เยอะเนาะ
โอ้โหเริ่มสวยอ่ะขึ้นแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
วันนี้บวกเท่าไหร่ล่ะ โอ อาร์ เนี่ยบวกเจ็ดห้าตังค์
บวกเจ็ดห้าตังค์ค่ะ
ถ้าสิบวันก็เจ็ดบาทห้าสิบนะถูกป่ะ
ค่ะ
จะบวกเยอะไงใช่ไหม
อื
จะบวกเยอะบวกวันห้าสิบตังค์สลึงหนึ่งบวกไปพักฐานไปเลยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ม ค่ะ ค่ะ
คือหุ้นใหญ่ต้องขึ้นแบบนี้เหมือนรถรถรถบรรทุกขึ้นเนิน ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
<chuckles> ค่ะ
เออถ้าชูดปึ้งเมื่อไหร่นะโอ้ยไม่เบรกแต่ก็คาดพังเนี่ย
อืม
เออก็ต้องค่อยๆขึ้นนะ แบบนี้ใช่แล้วมาแล้วใช่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ตัวที่พี่มั่นใจที่สุดหุ้นใหญ่ก็คือ โอ อาร์ นี่แหละ
โอ อาร์ เนาะ
ส่วนหุ้นกลางเนี่ยเขาก็มาได้ดีนะสวัสดิ์เมืองไทย เค ที ซี นะ
อืม
ก็ก็มาได้ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีตัวหนึ่งก็คือ ตัว เค ซี อี นะ เพราะวันนี้เห็นเดลต้ามาแล้วเนี่ยอาจจะมาช่วยพยุงเซ็ตแต่
เคซีอี
เค ซี อี กับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ เค ซี อี กับ ฮาน่าใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็ถ้าถึงเวลาช่วยชาติก็ต้องมาช่วยนะเพราะสองตัวนี้รวมกันก็ประมาณแสนแสนกว่าล้านเหมือนกันนะ
อืม
ตลาดก็จะประคับประคองไปแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ประคับประคองไปเราก็ดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไอ้ตัวนู้นนั่นไอ้ตัวนี้ก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าไปนะฮะ ก็ปรับฐานอยู่นะครับตัว เค ซี อี กับ ฮาน่านะฮะ
เค ซี อี กับ ฮาน่า ปรับฐานอยู่
ปรับฐานอยู่เราเราเราพยายามซื้อหุ้นที่มันปรับฐานเหมือนช่วงที่พี่แนะนำให้ซื้อ
อ่าถอยถอยลงมา
ตัวสวัสดิ์เมืองไทยใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันนี้มันก็มาแล้วเห็นไหมครับ เราอย่าไปซื้อตอนที่วันที่มันมาแล้ว นะเราควรจะซื้อตอนที่มันปรับฐานอยู่โดยความ
อืม แดงแดงอ่า
โดยความเชื่อมั่นในพื้นฐานของมันนะนึกออกไหม
ค่ะ
เราเชื่อมั่นในพื้นฐานหุ้นเนี่ยคือหุ้นขนาดกลางตัวนี้มันจะเป็นหุ้นที่รันเทรนให้เรานะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหุ้นที่ขนาดเล็กเนี่ยมันเป็นหุ้นที่สร้างเงินให้เราทุกวันนึกออกไหม
ค่ะ
อ่าเราก็ต้องรู้วิธีเล่นว่าเล่นยังไงนะ
แต่ต้องจ่ายเงินไปทุกวันด้วยนะ <chuckles> สร้าง สร้างเงินกับจ่ายเงินหักลบกลบหนี้แล้วมันจะเหลือไหมเนี่ย
อืมมันก็บางทีมันก็ให้เยอะนะสมมุติว่าเราเข้าอายกตัวอย่างวันนี้เราเข้า
ค่ะ
work ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้มันแจกเนี่ยมันก็จะแจกปั้งสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อแจกป้างเลย แต่ต้องรีบเก็บเก็บใส่กระเป๋าให้เร็วเลยนะพี่นะ
เออมันจะแจกปั้งเลย
เดี๋ยวหล่นเลย
ก็เราต้องมีระบบเล่นของเราอ่ะเออไม่ใช่บอกว่าเออเราก็ไปฟังข่าวเขาเขาจะมีกำไรดีอะไรนะเราเริ่มผิดทางเลยนะ
เดี๋ยวหล่นหาย ค่ะ
เราเริ่มหลงประเด็นแล้วนะก็คือว่าเรามีระบบเล่นของเราอ่ะนะ
ค่ะ
เออว่าถ้ามันมาแท่งแรกวอลุ่มเข้าอ่ะเราเข้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็แท่งต่อไป เออไม่ขึ้นอ่ะไม่เป็นไรแต่อีกแท่งหนึ่งต้องขึ้นแล้วนะถ้าไม่ขึ้นโอเคเลิกกันเลิกกันอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็จะมีวิธีเล่นมันจะมีทุกวันเนี่ยนะครับสแกนมันก็เห็นนะนะ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อเย็นนะฮะซื้อซื้อซื้อตอนเย็น
อืม
ซื้อเช้าไม่มีใครรู้หรอกว่ามันขึ้นนะครับไม่มีใครรู้หรอกนะฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนตัวอื่นที่เราถือกันมาก็ยังดีอยู่ทุกตัวนะครับ ซี เคพี
ค่ะ
ก็ยังดีอยู่นะครับ
ซีเค พี นะคะ
ก็ดีอยู่ให้ถือกันต่อไปนะ ห้ามถามเดี๋ยวพี่จะบอกเองนะมันก็มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
ขึ้นไปยังไม่ยังไม่ยังไม่มี stop loss อะไรนะขึ้นแบบมั่นคงนะ
ค่ะ อืม ซี เคพี
ครับอืมก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเราแนะนำอะไรไปตัวนะคู่ของเขาว่าเบมใช่ไหม
ค่ะ เบม
เบมวันนี้ก็เริ่มมีขยับขยับขยับแล้วรอบนี้น่าจะขึ้นจริงได้
เบมเนาะ
เออแปดบาทเจ็ดสิบแล้วก็ค่อยๆขยับขยับนะฮะก็เป็นหุ้นที่น่ารำคาญหน่อยนะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่ไม่ทำให้พอร์ตพังนะนะฮะ
ค่ะ
เหมือน โอ อาร์ นี่มันขึ้นมันก็น่ารำคาญนะแต่มันก็
ค่ะ
ไม่ทำให้พอร์ตพังนะ
อืม
เงินใหญ่มันก็ต้องอยู่ในหุ้นพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เงินเล็กอ่ะห้าแสนสามแสนก็ไปเล่นหุ้นที่ที่เขาเล่นกันทุกวันนะ
อืม
มันก็ ทำมาหากินได้ก็ดีแบบฝรั่งมาเนี่ยฝรั่งมาเดี๋ยวก็โอ้โห พูดแต่ภาษาอังกฤษกันใช่ไหม
อะไรนะพี่
ว้าไปนู่นไล่มาจากนู่นเลยนะไบเดนมาจนกระทั่งอะไรไม่รู้ยินอะไรไม่รู้สุดท้าย ก็ซื้อหุ้นอะไรก็ไม่รู้
อืม
ขี้เกียจไล่เมืองนอกมาหมดเลยแต่ไม่เห็นเกี่ยวกับเมืองไทยเลยนะ
ใช่ใช่
เออก็ไม่ต้องไปฟังหรอกมันจะเป็นไงก็ช่างมันนะฮะ พอ
อืม
เมื่อคืนดาวโจนส์ลบสามร้อยเช้ามา short ทีเฟกเลยอ่ะปรากฏว่ายังไงเราลองสวนเลยใช่ไหม
อืม อืม
มันไม่เกี่ยวกับเราอะนะฮะ
ค่ะ
แต่เขาพูดจนกระทั่งเหมือนมันมันเกี่ยวกับเราใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันไม่เกี่ยวอะเหมือนกับว่าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรมั้ง
อืม
นะครับก็ ถ้าฝรั่งมีพอร์ตอยู่ในเราสักแสนล้านแล้วเนี่ยมันจะกระทบถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่มาซื้อมาแสนสามมันขายไปแปดแสนเนี่ยมันไม่มีหุ้นแล้วอะนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในทางอเมริกาเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะ
อื
แต่สภาพตลาดที่เราเล่นกันอยู่แบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีความเปราะบางระดับหนึ่งนะ
ม ค่ะ
เปราะบางระดับหนึ่งมันมันไม่ได้เหมือน อ่าแต่มันก็จะไม่ผันผวนมากนะฮะ
อืม
นะครับ
ตอนนี้ก็ ตลาด volume
ก็วันนี้ก็ถือว่าสวยงามฮะไม่ต้องบวกเยอะหรอกเซ็ตน่ะแต่หุ้นขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะ volume ตลาดตอนนี้เป็นการพักฐานหรือเปล่าฮะตัว volume น่ะ
มันแค่เขาไม่เล่นหุ้นใหญ่วอลุ่มมันก็ไม่มา
อืม
พอเล่นหุ้นเล็กอ่ะมันจะมีแต่ปริมาณหุ้นก็มันก็จะไม่ต้องใช้เงินเยอะมากใช่ไหม เพราะว่าถ้าใส่ไปทีละแต่ละตัวเยอะๆอ่ะ
ค่ะ
มันก็กลายเป็นเป็นเหมือนกับวอลุ่มมันมาไงใช่ไหมในหุ้นเล็กอ่ะแต่ไปเล่นโดยวอลุ่มที่เยอะ มันก็จะถูกตรวจสอบถูกไหม เพราะฉะนั้นพอเล่นหุ้นเล็กเนี่ยมันก็ทำให้วอลุ่มของตลาดลดโดยอัตโนมัตินะ
ค่ะ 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 ใช่ๆๆ
นะฮะมันก็จะลดไปจำหุ้นจำนวนเงินมันจะลดลงไปอัตโนมัติอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดมันก็กลับมาสู่วันหนึ่งไม่เกินแสนล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็รอว่าเดี๋ยวหุ้นใหญ่เข้ามาเมื่อไหร่นะครับ
อืมก็ตลาด
มันมันเหมือนมันเดี๋ยวนี้มันเหมือนมันแยกตลาดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือรายย่อยก็เล่นหุ้นเล็กไปอะไรไป เอ็ม เอ ไอ ขึ้นมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ๆ
ก็เล่นของตัวเองไปนะครับ คนที่เล่นหุ้นใหญ่จะเป็นกองทุนกับฝรั่ง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีนักลงทุนที่คอยรับเวลาฝรั่งขายไม่ให้ตลาดมันเป๋นะ
อืมอืม
ก็ประคองตลาดอยู่แล้วก็
ค่ะ
เราก็จะมี กองทุนสลับไปสลับมานะฮะ กองทุนนี้ก็น่าเห็นใจนะเพราะเขาไม่มีเงินเข้าเลยนะ
ค่ะ
เขาไม่มีเงินเข้าเพราะว่าเขาตั้งกองไปซื้อเมืองนอกหมดนะเงินเลยไม่เข้าตลาดหุ้นบ้านเรานะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ก็เลย
ก็ก็
รายย่อยเล่นผู้ทรงอิทธิพลผู้ทรงอิทธิพลตลาดตอนนี้
ใช่ก็เป็นรายย่อยเล่น แต่พี่พี่อยู่ตลาดมาสี่สิบปีพี่ก็รู้ว่าแม้จะเป็นรายย่อยเล่นนะ มันก็ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะเพราะหุ้นที่ขึ้นน่ะมันไม่ใช่หุ้นกะเลกะล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็แค่มันเปราะบางในฐานะที่มันเป็นหุ้นขนาดเล็กเนี่ย ถ้าเราไปพูดถึงพื้นฐานเมื่อไหร่มันจะมีความสามารถในการแข่งขันต่ำทันทีเลยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็อย่าไปติดยึดเรื่องเรื่องพวกนั้นมากนะ
อืม
คืออย่าไปติด story อย่างนี้ดีกว่านะเขาจะมี
ค่ะ
story ให้เราเล่นแต่เราอย่าไปติดยึด เราเล่นตามเทคนิคของเราหรือระบบของเรานะ
อืม
นะครับ ส่วนใครที่มีสายข่าวดีเขาพวกนี้จะเล่นตัวไหนอะไรยังไงอันนั้นอันนี้เขาก็ เขาจะเป็นความสามารถพิเศษของเขาอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ระบบนั้นเพราะว่าเราไม่เคยเชื่อใครเนี่ย
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่แล้วใช้หูเล่นแบบนี้สุดท้ายจะหลอกกันเสมอนะฮะ
อืม
คนนี้หลอกให้คนนี้มาซื้อหุ้นต่อจากตัวเองมันก็จะเป็นเรื่องของบางทีเราเป็นคนปล่อยข่าวไปเองเนี่ย
ค่ะ
แล้วสุดท้ายข่าวนั้นมันกลับมาที่เราเราก็เลยเฮ้ยเรื่องจริงก็บอกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายแล้วก็ไปติดกับดักตัวเอง
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะไม่ใช่หูเล่นหุ้นเลยนะครับ
อืม ดูเทคนิคเป็นหลักนะคะ
ดูเทคนิคเป็นหลักเลยนะฮะแล้วก็กำหนดกลยุทธ์นะครับแล้วก็ทำตามกลยุทธ์ของเรานะ
อืม อุ๊ย
อันนี้ถ้า
work ปิด high เลย อุ้ย
ปิดท้ายเราก็ต้องดูว่าเงื่อนไขพวกนี้จะเป็นไงใช่ไหม
อุ้ยเอาพี่ดูให้หน่อยแล้ว ตายละ ปิด high เลย
ก็ต้องขึ้นต่อพวกนี้ก็ต้องขึ้นต่อ
อุ้ยตายละ ปิด high เลย
แล้วถ้าถ้าเราดูเทคนิคช่วยเพื่อปลอบใจตัวเองนะ
ก็
เอ็ม เอ ซี ดี วันนี้ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ก็คือมาจากติดลบแล้วศูนย์ศูนย์แสดงว่า
จอจอ ฮะ
week เนี่ยไอ้ไอ้ day เนี่ยกำลังจะเป็นขึ้น
เอ้ยตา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 ย
ใน cycle ที่สามถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่ง cycle ที่สามเนี่ยก็ต้องเป็น cycle ที่ใหญ่ ถูกไหมใหญ่กว่า
ค่ะเป็นสองขึ้นสามอ่ะ
cycle ที่ อ่าใหญ่ใหญ่กว่าหนึ่ง คืออย่างน้อยมีสาม
ค่ะ
cycle
ค่ะ
cycle แรกเนี่ย ก็ขึ้นมาจากห้าบาทสามสิบขึ้นขึ้นมาเยอะแล้วนะ
ค่ะ
ขึ้นมาสิบแปดบาทแต่แต่ลงมาจากร้อยนะ
ฮะ
ต้องต้องต้องดูก่อนขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยแต่ลงมาจากร้อยนะ ราคาที่ลงมาร้อยบาทนะ
อ๋อ โอ้
อ่าแล้วลงมาตรงนี้นะครับก็ถือว่าขึ้นมาเยอะแต่คนที่ติดอยู่ข้างบนนะ
อุ้ย
ยังรอคอยอยู่ที่ร้อยหนึ่ง
โอ้ย โอ้
อันนี้เรามาเล่นอ่ะเราเราเล่นอยู่ในกรอบล่างนะ
ตาย
แต่ถ้าเราไปเทียบกับคนข้างล่างเนี่ยมันห้าบาทแต่อันนี้
ค่ะ
อ่าไอตัว cycle ที่หนึ่งเนี่ยมันจบไปแล้วสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ค่ะ
overbought divergence แล้วลงนะ
อืม
ลงก็คือยืนออกข้างเลยเนี่ยนะฮะ ออกข้างมาเนี่ยก็คือเกือบสองเดือนละ
อืม
อันนี้เป็น cycle ที่สามเอางี้หุ้นเนี่ย เขาเป็นขาลงอยู่แต่ถ้าเขาจะขึ้นอย่างน้อยเขาต้องมีสาม cycle
ค่ะ
แล้ว cycle ที่สามก็เป็น cycle ที่ใหญ่ นะ ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ก็แนวต้านก็อยู่ที่เส้น
สิบแปด
สองร้อยยี่สิบห้าบาทอะไรเงี้ยแนวต้านอยู่ไกลอ่ะนะฮะ
โอ้ย work work work
อันนี้อันนี้อ่านเทคนิคนะ
ค่ะพี่
ไม่ได้แนะนำซื้อนะว่าให้พี่อ่านให้ฟังพี่จะอ่านให้ฟัง
ค่ะอ่าอ่าอ่าใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าพี่พี่ไม่พี่ใช้เทคนิคเป็นกลยุทธ์ว่าวันนี้มันเป็นวันซื้อของต้นต้น
ค่ะ
cycle ที่สามนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พวกนี้มันขึ้นแรงใครจะขายไปเลยไปก็ถ้าขายแล้วอย่ามาซื้อกลับใหม่แค่นั้นเอง
อ
ก็สืรุปว่าแค่นั้นถ้าคุณขายวันไหนแล้วคุณจะกลับมาซื้อใหม่
ม อืม
ถึงแม้มันจะขึ้นไปมากกว่านั้นก็ คือระบบเซตไว้แบบนั้นนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เซตไว้แบบนั้นเพราะว่าหุ้นกลุ่มทีวีอ่ะ มองไงพื้นฐานมันก็ไม่มีทางดีกลับขึ้นมาได้ใช่ไหม
อ่าได้ไปร้อยหนึ่งอะไรเหมือนเดิม
ใช่มันไปไม่ได้มันไม่มีมันไม่มีโฆษณาเข้าหรอกนะมันมันก็แค่แต่ Workpoint ก็ถือว่า เป็นช่องที่รอดถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
สามเอ็ดเนี่ยก็เป็นช่องที่รอดเนี่ยช่องสามเอ็ดเนี่ย
News เอ้ย ช่องวันเอ้ย ช่องสามเอ็ดเฉยๆใช่ไหม
อ่าช่องวันเขาจะเข้าตลาดอยู่นะ
อ่าค่ะค่ะช่อง
อ่าแล้วก็อีกช่องดีรอดก็ช่องช่องอากูเขาก็รอดเนี่ย ช่องยี่สิบเจ็ดอ่ะอันนั้นเขาก็รอดนะ
ช่องอะไรอ่ะ
อะไรนะ
<laughs> ช่องอะไรคะยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดก็ ก็ ไอ้นั่นไง อาร์ เอส ไง
อาร์ เอส ช่องแปดไม่ใช่เหรอพี่
แปดไปเป็นยี่สิบเจ็ดไง
อ๋อแต่แต่แต่เออได้ได้ได้ค่ะ เฮ้ยสับสน ได้ค่ะ ก็คือ work ตอนนี้ปิดที่บริเวณ
เออ
สิบเจ็ดบาทแปดเนาะ
ใช่ดังนั้นพวกนี้ก็มันเป็นเรื่องที่ ถ้าเราทนได้อีกหนึ่งแท่ง แล้วมันเขียวแล้วก็ทนต่อไปอีกหนึ่งแท่ง
อืม
แล้วมันเขียวถ้ามันแดงวันไหนหรือโดจิวันไหนเราก็ขาย
อ่า
และเกมมีแค่นั้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แนวต้านก็หากันเองนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็สองร้อยวันอยู่ที่ไหนนะเพราะเพราะว่า day เนี่ยผ่านมาหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
day ผ่านมาหมดแล้วแต่ยังไม่เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ day เนี่ยแนวต้านเนี่ยก็ถ้า เอ บี ซี ดี ตัดที่คือเรียงเป็นขาขึ้นมาแล้วในขึ้นหนึ่งนะอันนี้เป็นขึ้นสามนะฮะ
ค่ะ
อาจจะชื่อว่าวันนี้อาจจะจับสัตว์ใหญ่ก็ได้นะ
อืม
อาจจะได้ใหญ่ก็ได้ทีนี้มันก็อยู่ที่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับ
ค่ะ
ในทางเทคนิคอ่ะมันก็เขาต้องหาหุ้นที่อย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกแท่งแรกถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แท่งแรกนะ
อืม
ถ้าแท่งที่สองก็ไม่ต้องซื้อละสมมติใครจะซื้อเวิร์กพวกเนี้ยไม่ต้องซื้อแล้วนะจบแล้วนะห้ามซื้อนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปไล่ตามนะ
อ่าเพราะระบบบอกว่าให้ซื้อที่แท่งแรก เรา stop loss ที่
อืม
low ของแท่งแรกที่คุณซื้อนั่นแหละ
Stop loss ก็คือตรงนี้
อ่าสมมติว่า
สิบหกยี่
สิบหกจุดสอง ให้คุณเอาไหม สิบเจ็ดจุดแปด ถ้าคุณจะซื้อคุณเอาไหมหลักก็คือว่าถ้าไม่หลุด สิบหกจุดสอง เนี่ยคุณห้ามขายนะ
หลักคือ
คุณห้ามขายแต่ถ้ากำไรคุณขายเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแล้วข้อสามก็คือเมื่อขายแล้วห้ามกลับมาซื้อใหม่แล้วไปหาตัวใหม่เล่นอีกด้วยจำนวนเงินเนี่ยหน้าตักที่เท่ากันทุกครั้งเท่ากันทุกตัวสมมติตัวละแสนก็ตัวละแสนตัวละแสนตัวละแสนนะฮะ
ค่ะ
จดเทคนิคนี้ไว้นะแล้วคุณไปเล่นหุ้นขนาดเล็กแล้วทำตามที่พี่บอกเนี่ยแล้วใช้เทคนิคนะ
อืม
เออแล้วอย่าไปติด story ที่เขาสร้างอย่างเดียวนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ศูนย์เล่นตัวละล้านเนี่ยมีโอกาสได้เป็นร้อยล้านเลยนะเพราะหุ้นพวกนี้มันมีหกร้อยตัวฮะ
อื้อฮื อ
มันเยอะมากอะแต่บางตัวเจ้ามันตังน้อยมันก็มันก็เกเรอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นอันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วว่าตัวไหนตังเยอะอันไหนตังน้อยนะ
เยอะมาก ค่ะ โอเคได้ค่ะ ขอทวนอีกทีหนึ่ง หนึ่งหลักก็คือถ้าเข้าแล้วให้ดูจุด stop loss ของ low วันที่
ใช่
ที่เด้งขึ้นมา
แท่งแรกเลย
สอง ถ้าหากจะถือให้รันสุดทางก็คือห้ามหลุด stop loss
ทนให้ครบสิบวัน
อ่า และซบครบสิบวัน
อ่าอ่าใช่
แล้วก็ดูมีแท่งแดง
ใช่ ใช่
และอย่าเอา story มาพัวพัน
ใช่
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เขาจะพูดอะไรเรื่องของเขาเราก็ฟังไปแต่เราเราอย่ามาสร้างเป็นมโนภาพจินตนาการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อขายแล้วให้ลืมไปเลยว่าเคยเล่นหุ้นตัวนี้
ค่ะ อย่าติด
แล้วไปหาตัวใหม่
ค่ะ
เออนะฮะ
ได้ค่ะ
คน สิบเปอร์เซ็นต์ จะเชื่อที่พี่พูด
ค่ะ
คนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเชื่อหลังจากที่ไม่ทำตาม
ค่ะ
แล้วก็ติดหุ้นไปแล้วนะฮะ
อ่า ได้
แล้วก็จะกลับมาเชื่อแล้วก็จะมาเรียนกับมอน
ค่ะ อ่ะมา มาเรียนกันหัวตูด powerful แบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอนนี้นะคะนักลงทุนว่าสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นกับ Workpoint แบบไหนอย่างไรหรืออ่ะก็เดือนพฤษภาคมกับพี่นิพนธ์นั่นเองนะคะ ค่ะสองวันเต็ม
อันอันนี้เราเราเข้าใจเลยมันมันไม่มีอะไรแน่นอนถูกไหม
ๆ ค่ะ
เออแต่มันเรามีระบบที่จะต้องทำแบบนี้แล้วเราตามดูว่ามันจริงไหม
อ่า ใช้เทคนิคจับเนาะได้ได้
นะฮะ ใช่ใช้ระบบใช้ใช้กลยุทธ์ในการเล่นนะฮะ
คือเทคนิคมาก่อนแล้ว story จะตามมานะคะนักลงทุนอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามาเรื่อง
ได้ค่ะ อืม
ว่าไป
ค่ะทองคำค่ะ
ทองคำก็ทองคำทองคำก็มันเหมือนมันไม่ทำอะไรมันนะ
โอ้
เออมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงนะฮะดูทางนี้ก็มันอยู่ตรงกลางเลยนะคุณม่อนมันจะขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะ
จ้ะ
อย่างเมื่อวานก็บอกว่ามันลงใช่ไหมมันลงแล้วมันก็ไม่หลุดถึงเจ็ดสองหนึ่งนะลงมาแค่หนึ่งเจ็ดสองสี่แล้วก็วิ่งกลับไปใหม่นะฮะ
อืม ค่ะ
ขึ้นไปก็อาจจะไปหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็ลงมาใหม่อะไรเงี้ยนะ
ก็ไม่มีอะไรเนาะ
มันยืนยืนอยู่เหมือนกับว่ามันมันจะลงก็ไม่อยากลงละนะ
ค่ะอ่าได้ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามันลงเนี่ยเราก็ค่อยสวนเลยนะ
ค่ะ
ถ้ามันลงนะพี่พี่ให้น้ำหนักมาทางรองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
อืมอืมอืมได้ได้
เออโดยเฉพาะอยากได้หนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ย
ค่ะหนึ่งหกแปดศูนย์นะ ราคานั้นได้
ใช่คือคือนี้เราต้องเตรียมตัวที่จะเข้า short ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
การเตรียมตัวให้วางแผนว่าเราจะเล่นกี่คอนนะ
ค่ะ
เพราะเพราะเดี๋ยวหลังจากที่ทุกคนกำหนดระบบของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเทรดรอบเนี้ยมันจะเทรดเป็นรอบนะ
ค่ะ
มันจะไม่ได้ถือยาวนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นของการถือกี่คอนห้าคอนสิบคอนยี่สิบคอนให้ตั้งต้นให้ให้ให้เต็มที่เลยนะให้ถูกต้องเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปถ้ามันขึ้นไปเราจะพาขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ
ค่ะ อืมได้ค่ะ
นะครับ
รอ ทีนี้มีอันหนึ่งนะคะ ถ้าหากนักลงทุนตามหุ้นที่พี่นิพนธ์แนะนำแล้ว ให้จบวันนั้นเลยเนาะ ไม่ต้องมาตามอีกวันเนาะ หรือยังไงฮะ หุ้นที่แนะนำเอ่อมีคำถามเครนมาแล้ว
คือไม่ต้องถามเลยอะ คือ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 ถ้าพี่แนะนำให้ซื้อวันนี้ก็ให้คุณซื้อวันนี้
วันนี้มีคำถามเกม ค่ะ ค่ะ
แต่วันขายอะถ้าคุณรู้ว่าประเภทคุณเป็นประเภทอะไรใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะคนละแบบกันอย่างอย่างตอนแนะนำให้ซื้อ
ค่ะ
โออาร์
เครน
พี่เขาจะบอกชาร์จว่าซื้อตรงนี้นะแล้วก็ถือแล้วถือเลยนะฮะ
อืม
ก็ถือก็ถือไปก็ก็ก็ตามดูเทคนิคไปนะฮะถึงวันที่มันมีสัญญาณขายพี่ก็จะบอกว่าอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีสัญญาณขายแล้วนะ
อืม
ซึ่งใครจะขายหรือไม่ขายขายไปแล้วเลยก็คนละเรื่อง
อ่ะมีคำถามถึงหุ้นเครนที่พี่แนะนำเมื่อวาน
คือ
เครนครับ เนี่ยมีมีคำถาม
มันจบไปยังล่ะเทรนอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อวานพี่ไม่ได้แนะนำนะพี่ยกตัวอย่าง
ไม่ไม่ไม่พูดถึงหุ้นสแกนนะฮะ นี่นี่มีคำถาม
<laughs> เออเทรน
ม่อนก็เลย เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเวลานั่งทุนตามหุ้น
ใช่ใช่มันก็จะถามไปติดตัวเราไปเรื่อยๆถูกไหม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ถูกไหมมันก็จะติดตัวไปเรื่อยๆ
โอเค
นะครับ
ไม่ต้องถามแล้วนะพี่นิพนธ์จบเออ
เครนก็วันนี้ก็ถ้าพี่แนะนำเมื่อวานซื้อที่หนึ่งบาทห้าเก้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บาทหกสี่ใช่ไหม
ค่ะ
คือมันก็จบคำแนะนำพี่ไปแล้วอะ
เออ เนาะอืม
อ่าวันนี้ก็คือว่ามันขึ้นไปแนวต้านมันอยู่ที่บาทหกแปดใช่ไหม
ค่ะ
คือมันเป็นเส้นสองร้อยวันคุณก็ขายไปมันก็จบเนี่ย
เออจะมา
แต่ถ้าคุณจะถือต่ออันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณที่คุณดู
ค่ะ อ่า
ห้ามหลุดบาทหกเอ็ด
ค่ะ
บาทหกเอ็ดเนี่ยเป็นโลของแท่งแท่งวันนี้นะออกไหมฮะ
อ่านี่นะ
ห้ามห้ามหลุดไง
อืมอืม
ใช่ไหมห้ามหลุดแล้วคุณก็ไปดูฝีมือเขาก่อนหน้านั้นน่ะว่าฝีมือเขาเป็นไงใช่ไหม
อืม อืม
คุณย้อนไปดูหลายๆปีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเนี่ยถ้าพี่แนะนำเมื่อวานแล้วพี่ต้องแนะนำไปเรื่อยๆกับหุ้นพวกนี้พี่บอกเลยหุ้นพวกนี้พี่ไม่แนะนำพี่พี่ไม่แนะนำเออพี่ไม่เกี่ยวก็คือว่าพี่ยกตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยหุ้นแท่งแรกเป็นแบบนี้แล้วคุณก็เล่นได้แล้ววันนี้ทุกคนก็กำไรแต่ถ้าใครมาซื้อวันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่นะ
<chuckles> ต้องตาม เออ ต้องตามเรื่อยๆไม่เอา ค่ะ เออ ค่ะ เออ ต้องเคลียร์นะเคลียร์นะอืม <chuckles>
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับพี่แล้วนะเพราะแนะนำวันไหนก็ซื้อวันนั้นนะ
เออ อย่าตาม ตาม ตาม
มันไม่ใช่นะเนี่ย
ตามพัวพันนะ
คือพี่บอกวิธีเล่นให้นะนั้นเริ่มจะมีปัญหากับพี่แล้ว
ค่ะ น่ะ น่ะ เห็นไหมเออ
อันนี้พี่พี่ก็จะ อย่างนี้ เวิร์กพอยต์พี่ยกตัวอย่างถูกไหม
ค่ะค่ะยกตัวอย่างไปแล้ว
พี่พี่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะเพราะหุ้นพวกนี้พี่ไม่ซื้อเลย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าพี่จะเล่นก็ไปถามกับ marketing เลยพี่จะไม่ออกอากาศนะฮะแต่นี่พี่กำลังอธิบาย
อืมอืม อืม ค่ะ
มาสองวันเลยว่าหุ้นเล็กเขาเล่นน่ะเล่นยังไง
อืม ค่ะ
เราก็ยกตัวอย่างเมื่อวานเครนทุกคนกำไรหมดนะ
ค่ะ
ถูกป่ะ
อืม
แต่ใครเอายังไงเนี่ยมันเรื่องของคุณไงมันไม่เกี่ยวกับพี่แล้ว
อืม อืม
พี่ยกตัวอย่าง
ถ้า ถ้าถ้า
แล้ววันนี้เวิร์กพอยต์
ค่ะ
พี่แนะนำพี่ไม่ได้แนะนำพี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟังถูกไหมว่าเวิร์กพอยต์มันเล่นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็ก็แค่นี้แต่ถ้าถ้าถามพี่ว่าหุ้นพวกนี้พี่แนะนำให้เล่นไหม
อ่ะ ได้นะ ไม่
พี่ไม่แนะนำ
อืม
โดยเฉพาะคนใหม่ๆพี่ไม่แนะนำเพราะสุดท้ายคุณเสียหมดตัว
ค่ะ อืม ใช่ใช่
แต่ถ้าจะเล่นให้วางระบบเล่นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นการ <laughs> บอกวิธีเล่นให้ว่าเขาเล่นกันยังไง
กลัว กลัวแบบพัวพันต้องไปรับผิดชอบตอนบาทหนึ่งอีกไง <laughs>
แน่นอนเลยพี่ต้องไปรับผิดชอบแน่นอนเนี่ย
เดี๋ยวต้องถอยมาพี่นิพนธ์อะไรอีก
ถูกป่ะ
โอเคอ่ะ
เออเป็นกลายเป็นว่าเฮ้ยคนแนะนำแล้วคุณก็ไปเจ็บแค้นเขาไปตลอด
เข้าใจกันนะเข้าใจกันนะ เออเออ ค่ะ
เขาก็พี่พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้แนะนำถ้าพี่แนะนำพี่จะออก
เออ
research เลยเป็นตัวเป็น
ค่ะค่ะ
เป็น research แบบชัดเจนเลย
ค่ะ
แต่นี่พี่ยกตัวอย่าง
ค่ะค่ะ
นะฮะแต่พี่ก็ไม่ได้บอกให้ใครซื้อนะ
เออ เออ ได้ได้ค่ะ
ใช่ไหม เออประมาณนี้ประมาณนี้เพราะนั้นลงทุนต้องรู้ตัวเองนะว่าอย่าอยากได้นะฮะ
อ่ะ พอพี่นิพนธ์ได้คอนเซ็ปต์ ค่ะ อืม อืม อืม
คือถ้าถามพี่ก็คือก็ถ้าใครยังไม่ขายก็ถือต่อถ้าหลุดบาทหกเอ็ดก็
ค่ะ
stop loss ไป แค่นั้นเองตัวเครน
ค่ะ นะอ่านะนะ
นะฮะ
นะ เป็น ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่อ่อนไหวนั่นเอง ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวจี๊ดนะคะนักลงทุน อ่า
ใช่
ขึ้นก็ขึ้นแรงจุดพลุ
ใช่
ลงก็ลงดับวูบเลย
ใช่ใช่
นะฮะ
วันนี้เดี๋ยวมันจะไปตามเกียรติกันนะ
อะไรนะพี่
เดี๋ยวมันจะมาตามเกียรติกันนะมันไม่มันไม่แฟร์ใช่ไหม
อืมใช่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 
คือเราอุตส่าห์บอกวิธีเล่นให้ <laughs> แล้วคุณไปเล่นแล้วคุณไปเสียแล้วคุณไม่ทำตามวิธีใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ อ่า ได้ค่ะ
แล้วคุณก็มาถามว่าจะเป็นไงเป็นไงพี่บอกเลยพี่ไม่ยุ่งกับหุ้นพวกนี้เลย
อืมอืมจ้าจ้า
หุ้นที่อาการแบบนี้แล้วพื้นฐานแบบว่าไม่ได้เชะๆแบบหุ้นขนาดกลางที่พี่แนะนำเลยนะ
อืม ค่ะ
อันนั้นนะพี่รับผิดชอบตามให้ทุกตัวนะฮะแต่ถ้าหุ้นเล็กเนี่ยพี่ไม่รับผิดชอบนะ
ค่ะ อ่า แต่ว่ามันมัน อ่า มันฮิตมา แต่ว่ามันฮิตมาจากเทคนิคแบบนี้แบบนี้อธิบายให้ฟังแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
เอ่อเคลียร์นะคะ วันนี้เคลียร์มากเลยนะคะ อ่า นักลงทุนลอง
ครับ
ลองกลับไปดูว่าหุ้นที่เขาคลึกครื้นกัน ตึ๊ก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 กันอ่ะ
ใช่
อ่า มีวิธีการแบบไหนที่พี่นิพนธ์ได้อธิบายไปแล้ว
ใช่
อ่า จะได้จับทางตัวเองนะ
คือหุ้นพวกนี้ไม่มี research cover พื้นฐานเลยทั้งสิ้นนะนะแต่แต่ถ้าอยากเล่นกัน
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าต้องเล่นแบบนี้นะ
อืม ค่ะค่ะ
เออแล้วอย่าเล่นเยอะอะไรเงี้ยนะ
อืม ได้ได้
stop loss เป็นไม่ stop loss ไม่เป็นก็ cut loss ไม่เป็นก็อย่าเล่นนะ
เออ อย่าเล่นนะเตือนไปแล้วนะ
มีเหมือนเสียอย่างเดียวเสียแน่นอนนะ
เออ ต้อง stop loss ให้ได้นะคะนักลงทุน
มันจะสร้างอะไรคุณมันสร้างความโลภ
อืม
ให้แบบรุนแรงมาก
อืม
นะครับเหมือนก็จะแบบฉันจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแบบเสี่ยฮงนะฮะเสี่ยฮงไม่ได้รวยจากหุ้นพวกนี้นะ
ค่ะเออ
เสี่ยลงคงเนี่ยรวยจากหุ้นพื้นฐานทุกตัวนะบอกให้นะ
เออ ใช่ใช่ต้อง
แต่หุ้นที่เราคุยกันอยู่หุ้นเครนพวกนี้นะมันไม่มีพื้นฐานนะจะบอกให้นะ
ต้อง ค่ะ ได้ได้พี่อ่ะ
มันคนละเรื่องนะอย่าไปฝันนะเออ
เข้าใจ เข้าใจค่ะ แต่ว่ามันก็เร้าใจผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากเลยพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คืออดไม่ได้นั่นเองนะคะ เข้าใจนักลงทุนก็ต้องเรียกได้ว่า โอ้โห เขาลิงก์ทั้งหกตัวน่ะ โอ้ ตายละเขาเล่นอะไรกันนะฮะ อารมณ์นี้ แต่ก็แค่นิดหน่อยที่พี่นิพนธ์บอกไว้ เล่นนิดนิดนะคะ ไม่ต้องเยอะ ดูเป็นกระแสกับเขาหน่อยนะ กับรวยกับเขาเลยเนี่ย ยากหุ้นในส่วนของหุ้นตัวเล็กนั่นเองนะนักลงทุนเล่นยากนะ วิธีการที่พี่นิพนธ์บอกว่าเอาตัวรอดให้ได้ มีวิธีการเดียวคือ stop loss ถ้ามันหลุดออกมาเนี่ย แต่ถ้าไม่หลุดเราก็ยกไปเรื่อยๆ stop loss ของเรานั่นเองนะ ก็เชื่อว่านักลงทุนพี่ม่อนนะน่าจะได้ไอเดียข้อมูลการลงทุนนะฮะ เรื่องราวของหุ้นเก็งกำไรแบบนี้นะ ส่วนนักลงทุนเองอยากเติมเต็มข้อมูลเหล่านี้ หัวตูด powerful นะ ซึ่งคุณนิพนธ์ก็จะเลือกหุ้น หุ้นพื้นฐาน หุ้นเก็งกำไร หุ้นปั่นนะมีวิธีการดังกล่าวนี้ในวันเสาร์อาทิตย์นะช่วงปลายเดือนพฤษภา ท่านที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดไปได้ at b l l m i นะฮะ หุ้นพื้นฐานเท่านั้นเองนะ ลงทุนแต่ว่ามันต้องทน ถือทน ต้องมีเงินในการลงทุนด้วยนั่นเองนะฮะ ถึงจะสามารถร่ำรวยได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ ในช่วงหน้าติดตามกับคุณปิง